สถานการณ์เศรษฐกิจโลกในตอนนี้คือเศรษฐกิจโลกมันแย่มากพอโลกมันแย่มากจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยรายได้ของคนมันก็ลดลงพอรายได้ของคนมันลดลงเนี่ยความต้องการของสินค้าฟุ่มเฟือยมันจะเป็นยังไง ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจ สมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะสวัสดีครับเพื่อนๆครับใช้ตอนนี้ว่า SSC Watch Talk นะแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่จะมาพูดก็อาจจะเกี่ยวกับนาฬิกาบ้างไม่เกี่ยวกับนาฬิกาบ้างนะฮะ Watch Talk ในตอนนี้เนี่ยจะมาคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ <laughs> เพื่อนๆบอกเอ๊ะมันสถานการณ์อะไรมันเกี่ยวกับนาฬิกาผมจะบอกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของโลกในตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจโลกในตอนนี้คือเศรษฐกิจโลกมันแย่มากพอโลกมันแย่มากจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยรายได้ของคนมันก็ลดลงพอรายได้ของคนมันลดลงเนี่ยความต้องการของสินค้าฟุ่มเฟือยมันจะเป็นยังไงผมเชื่อว่ามันจะลดลงแน่นอนว่าคำว่าผมเชื่อว่ามันจะลดลงเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักอะไรแต่ทุกวันนี้เนี่ย ตัวเลขของสินค้าฟุ่มเฟือยมันกำลังตกลงอย่างชัดเจนนี่อาจจะเป็นจุดจบของ Rolex จุดจบของ Patek Philippe เพื่อนๆบอกเฮ้ยบ้าเปล่ามาพูดอย่างนี้คำว่าจุดจบนะที่นี้ไม่ใช่ว่าเขาจะล้มละลายนะจุดจบของการที่จะเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยซึ่งอยู่บน ยอดสุดของพีระมิดซึ่งพิสูจน์กันแล้วว่าซื้อ Rolex ซื้อ Patek Philippe และอีกหลายๆแบรนด์จะไม่มีคำว่าขาดทุนช่วงเวลานี้มันอาจจะหายไปนะมันอาจจะอยู่ในเทรนด์ที่อยู่ในขาลงพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมจะบอกเพื่อนๆจุดหนึ่งก็คือว่าเวลาขาลงสิ่งที่มันน่ากลัวก็คือทุกๆคนจะทิ้งอย่างรวดเร็วนะทิ้ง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 ราคาก็จะลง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 อย่างรวดเร็ว และตอนนี้เนี่ยสินค้าฟุ่มเฟือยทำไมคนถึงไม่ซื้อ เพราะรายได้มันลดลง รายได้ที่มันลดลงเนี่ย มันทำให้สินค้าฟุ่มเฟือยมันกลายเป็นของที่มีราคาแพงและสินค้าฟุ่มเฟือยมันเป็นสินค้าที่ไม่ได้มีความจำเป็นต่อการดำรงชีพ ดังนั้นเมื่อเกิดสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีขึ้นมาสินค้าฟุ่มเฟือยความต้องการก็จะลดลงอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับแต่ความหมายมันคืออะไรผมจะบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้ว่ามันจะแบ่งคนออกเป็น2กลุ่มนะ กลุ่มที่1เทรนด์มันตกตามเศรษฐกิจ เศรษฐกิจไม่ดีที่เคยซื้อปาเต้เคยซื้อ Rolex แล้วบอกราคาไม่ลงราคามันก็ลง คนก็เริ่มทิ้งออกมาแล้วหลายๆคนก็เริ่มนึกเริ่มคิดไปว่าอย่างเช่นตอนนี้มันมีคลิปวิดีโอออกมาหลายๆคลิปบอกว่าสินค้าฟุ่มเฟือยผลิตมาจากที่ไหนจริงๆแล้วราคามันต้นทุนมันเป็นยังไงหลายคนฟังแล้วก็เอาไปคิดแล้วก็มาย่อยว่าจริงๆแล้วสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยมันมูลค่ามันไม่ได้อยู่ที่สินค้ามันอยู่ที่ตัวแบรนด์ ตัวแบรนด์มันก็คือ การทำการตลาดของเขาซึ่งคนไปซื้อ การตลาดของเขาทำให้ว่าแบรนด์เขาก็เติบโต แบรนด์เขาก็แข็งแรง แบรนด์เขาก็มีราคาแพง สินค้าของเขาก็เลยมีราคาแพงนั่นเองนั้นถ้าพูดเพื่อน หลายๆคนผู้บริโภคหลายๆคนที่คิดอย่างนี้ได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ค่ากับสินค้าแบรนด์เนมอีกต่อไปพอไม่ให้ค่ากับสินค้าแบรนด์เนมอีกต่อไป คนกลุ่มนี้ก็จะไม่หันกลับมาหาสินค้าฟุ่มเฟือยอีกแต่ในทางตรงข้ามก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราไม่มีตังค์เราก็ขาย เราก็ไม่ซื้อตกถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ยเศรษฐกิจมันก็จะผงะหัวขึ้น พอมันผงะหัวขึ้นเนี่ยสินค้าฟุ่มเฟือยก็จะกลับมาเติบโตนะแต่จากคนสองกลุ่มที่ผมพูดเมื่อกี้นี้กลุ่มหนึ่งที่ไม่ให้ค่าสินค้าฟุ่มเฟือยแล้วก็จะซื้อน้อยลงหรือไม่ซื้อเลยคนที่เล่นตามกระแสก็ยังกลับมาซื้ออยู่แล้วมันก็จะขึ้น แต่เทรนในการขึ้นมันจะไม่เท่าเดิมอีกต่อไป นั่นที่ผมพูดว่ามันเป็นจุดจบของ Rolex จุดจบของ Patek Philippe จุดจบของ PP จุดจบของ AP จุดจบของ Vacheron หรือเปล่าแน่นอนอย่างที่ผมบอกจุดจบนะที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าเขาล้มละลายแต่มันอาจจะเป็นจุดจบที่ว่าซื้อแล้วทุกคนมีความรู้สึกว่าเราจะไม่ขาดทุนอีกต่อไปนั้น ถ้าเพื่อนๆดูตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าการซื้อนาฬิกามาเรือนหนึ่งเนี่ยเราซื้อมาเพื่ออะไร ถ้าเพื่อนๆซื้อมาเพื่อลงทุนผมบอกกับเพื่อนๆว่าการลงทุนเนี่ย มันมีความเสี่ยง การลงทุนเนี่ยมันมีกำไรและมันมีขาดทุนมันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกสินค้าถูกตัวหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆเลือกสินค้าถูกตัวยังไงเสียเล่นนาฬิกาแล้วยังมีกำไรมันก็ยังเป็นอย่างนั้นต่อไปทฤษฎีนี้มันก็ยังใช้ได้ต่อถึงแม้ว่าอย่างที่ผมบอกความขลังของปาเต้ฟิลิปกับ Rolex จะสิ้นสุดแล้วหรือ แต่ผมก็ต้องบอกกับเพื่อนๆว่า มันมีสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อนะ มันมีสิ่งที่เรียกว่าเมื่อเงินเฟ้อมันเกิด ราคาสินค้าและบริการมันจะขึ้นเองโดยอัตโนมัติ อยู่แล้วนะแล้วเมื่อสินค้าและบริการราคามันค่อยๆไต่ตัวขึ้นเนี่ยสินค้ามือสองของมันเนี่ยมันจะ ไต่ลงมันเป็นไปไม่ได้ตรงนี้มันไต่เครื่องมันก็จะค่อยๆไต่ตามกันขึ้นไปนั้นในอนาคตยังไงก็กำไร แต่มันกำไรมันอาจจะไม่ได้เท่าสมัยก่อนสมัยก่อนซื้อ Rolex มา1เรือน สมมติซื้อว่าเดโทนานะ ซื้อได้จากช็อปซื้อมาได้600,000 กว่าบาทแต่ก่อนจะได้600,000 กว่าบาทเราต้องไปซื้อนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น แล้วเอาพวกนู่นนี่นั่นไปขายแล้วได้ Rolex มาในราคาที่เรา ต้องการถึงเวลาเราขายเราก็อาจจะมีกำไรสัก 30 40 50% เป็นไปได้นะ แต่ในอนาคตมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นยกเว้นแต่ว่าเราทิ้งช่วงเวลายาวๆนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่า เศรษฐกิจเวลามันเติบโตขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไปแบบค่อยๆขึ้นแบบมั่นคงหรือไปแบบก้าวกระโดด ถ้าไปแบบก้าวกระโดดเมื่อไหร่เศรษฐีใหม่เงินที่ได้มาง่าย ก็จะใช้จ่ายอย่างง่ายได้นั้นสินค้าฟุ่มเฟือยก็จะกลับมาแรงมากๆดังนั้นผมก็จะบอกว่า ซื้อนาฬิกา ที่ซื้อวันนี้ที่ราคาตกต่ำตอนนี้ ในอนาคตถ้าสมมติว่าเศรษฐกิจมันฟื้นตัวแบบชนิดที่แบบ รวดเร็วนะฮะ เงินได้มาง่ายๆ สินค้าฟุ่มเฟือยก็จะเติบโตอย่างรวดเร็วแต่สินค้าฟุ่มเฟือยในตลาดมันไม่พอ พอความต้องการมันมี ของเก่าก็จะเริ่มมีราคาราคาก็จะไต่ขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าสินค้ามันค่อยๆขึ้นเศรษฐกิจมันค่อยๆฟื้นอย่างช้าๆอย่างช้าๆแบบนิ่งๆแบบมั่นคงนะสินค้าฟุ่มเฟือยก็จะฟื้นตัวแบบช้าๆของที่เรามีอยู่ในมือก็จะฟื้นราคาขึ้นอย่างช้าๆขึ้นราคาอย่างช้าๆตามๆกันไปนั้นถ้าเราต้องการจะเอากำไรมากๆมันก็ต้องใช้ระยะเวลา นั่นเองนะ นั้นก็บอกกับเพื่อนๆที่เป็นขาที่ชอบว่าซื้อนาฬิกามาเพื่อการลงทุนเนี่ย ผมว่าเราซื้อมาใส่ดีกว่านะซื้อมาใส่แล้วถึงเวลาขายมันก็กำไรด้วยตัวของมันเอง นะครับ แต่ถ้าซื้อนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาทองคำนาฬิกาโลหะล้ำค่าถ้าโลหะล้ำค่ามันเติบโตมันราคามัน ขึ้นไปอย่างแข็งแกร่งอย่างทุกวันนี้เนี่ย นาฬิกาทองคำมันก็กำไรด้วยตัวของมันเองนะในอดีตคนเล่นแต่นาฬิกา stainless steel แต่มาค้นพบจุดๆหนึ่งว่า stainless steel ถ้าซื้อนาฬิกาที่ไม่ใช่ยี่ห้อดังแล้วถึงจุดๆหนึ่งเวลาเราจะขายมันก็ขายได้ในราคาของ stainless steel ซึ่งมันไม่มีการขึ้นราคามากมายเพราะ stainless steel มันเป็นต้นทุนของนาฬิกาเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะแต่ทองคำเนี่ย มันจะแข็งแกร่งนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อยู่ที่วิจารณญาณของเพื่อนๆแล้วว่าเราจะซื้อมานาฬิกาซื้อมาเพื่ออะไร ถ้าเราจะซื้อมาเพื่อเก็งกำไรเราต้องมีความพูดง่ายๆก็คือต้องมีการวางแผนที่ดีต้องมีการดู เหมือนกับดูหุ้นเลยนะแน่นอนถ้าเศรษฐกิจเติบโตกลับมาอย่างแข็งแรงแข็งขันร้อนแรงสินค้าฟุ่มเฟือยที่เราซื้อเช่นทุกวันนี้ถ้าเราซื้อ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 ในอนาคตมันก็จะพุ่ง ราคาก็จะกำไรมากมายนะ พอราคากำไรมากมายคนระหว่างทางคนก็จะตามขึ้นไปแต่ถึงจุดๆหนึ่งมันก็จะโผล่ผงะหัวลง นั้น วัฏจักรมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นั่นก็บอกกับเพื่อนๆว่า ยุค ที่ปาเต้ฟิลิปกับ Rolex จะซื้อแล้วไม่มีทางขาดทุนเนี่ยมันอาจจะหมดลงชั่วคราวผมใช้คำว่าชั่วคราวนะถ้าเศรษฐกิจมากลับมาฟื้นตัวอย่างแข็งแรงก็เจอกันใหม่รอบหน้าถ้ากลับมาแบบช้าๆก็เจอกันใหม่อีก อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่ง3 ปี 5 ปีกว่ามันจะกลับมาร้อนแรงขึ้นมาใหม่หรืออาจจะได้ส่วนต่างที่มันเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ เรียกว่า Watch Talk หรือว่าเรียกว่า Let's Talk ดีผมก็เรียก Watch Talk นะเพราะตัวอย่างที่ยกคือ นาฬิกานั่นเองนะชอบไม่ชอบคลิปผมฝากคอมเมนต์นะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ